สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ในระดับชั้นอนุบาล กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ คุณครูส้มจะพาเด็กๆประดิษฐ์ อะไรเอ่ย เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูส้มจะพาเด็กๆประดิษฐ์กระเป๋านั่นเอง วันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันค่ะ มีกรรไกรกาว แล้วก็สีไม้ แล้วก็แบบฟอร์มเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็เริ่มระบายเลย วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างของเด็กผู้หญิงนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปคิตตี้นั่นเอง แต่ของเด็กผู้ชายก็มีนะคะ เป็นรูป Adventure คุณครูได้แนบไฟล์ฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้แล้ว ก็เด็กๆรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยปริ้นให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็เริ่มระบายสีกันเลย แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม นะคะ ค่อยๆระบายนะคะ อยากได้กระเป๋าสีอะไร ก็เริ่มระบายได้เลยค่ะ พอระบายสีกระเป๋าเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาตัดกันเลยค่ะ ตัดแค่ขอบขอบรอบนอกก็พอนะคะ เด็กๆ แล้วก็ตัดขอบตรงกลางเข้าไปข้างในด้วยนี่ ให้มันโค้งเข้าไปนะคะ จะได้พับได้ แล้วก็ตัดขอบข้างนอกเลยค่ะ เด็กๆเริ่มเก่งแล้วตัดเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่แล้วเนาะ เพราะเราประดิษฐ์มาหลายคลิปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ค่อยๆตัดกันไปเลยค่ะ ค่อยๆตัดนะ ช้าๆ ไม่ต้องรีบเหมือนในคลิปคุณครูนะ เพราะคุณครู ค่อนข้างเร่งคลิปให้มันเร็วขึ้นเนาะ เพราะว่าไม่งั้นจะนานมากเลย ก็ค่อยๆตัดไปนะคะ เด็กๆ พอตัดได้แล้วเด็กๆก็ เจาะตรงกลางข้างในเลยค่ะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่ เจาะให้น้องๆนะคะ หรือว่ารบกวนคุณพ่อคุณแม่ตัดให้น้องๆก็ได้ค่ะ เพราะอันนี้ค่อนข้างยากนะคะ อย่าเผลอตัดหูกระเป๋าล่ะ เดี๋ยวกระเป๋าจะหิ้วไม่ได้นะ พอเสร็จแล้วมาพับตามรอยเส้นปะเลยค่ะ เด็กๆนี่ พอพับเสร็จแล้ว เราก็จะทากาว ก็ทากาวที่รอยพับเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ เสร็จแล้วก็ติดที่ขอบกระเป๋าทั้งสองฝั่ง เป็นยังไง เสร็จแล้วเราได้กระเป๋าเรียบร้อย น่ารักไหมคะ เราหิ้วไปตลาดได้เลย กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้สนุกไหมเอ่ย วันนี้แอบสังเกตใช่ไหม คลิปคุณครูมาในธีม Squid Game เด็กๆกำลังชอบเลยใช่ไหมคะ แต่ในหนังเรื่องนี้อย่าทำตามนะคะ เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
A E I O U A E I O U.